ไอซ์ ปรีชญาเปิดใจฉบับเต็มเล่าสาเหตุในการซื้อไซยาไนด์คิดว่าเมืองไทยสั่งได้มาจริงก็คือช็อกเลย ต้องบอกว่างานนี้สะเทือนใจร้องไห้นะคะหลังจากถูกเพจดังโยงค่ะเป็นคนที่จัดซื้อไซยาไนด์วางยาผู้จัดการเก่าจริงหรือไม่เล่าสาเหตุที่ตัดสินใจซื้อยอมรับว่าพลาดรู้เท่าไม่ถึงการคิดว่าเมืองไทยสั่งได้ในวันที่ ห้า พฤษภาคมเองรายการโหนกระแสนะคะก็ดำเนินรายการโดยหนุ่มกรรชัยค่ะผลิตในนามบริษัทดีคืนดีวันจำกัดออกอากาศทางช่อง สาม นะคะวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะตอบโจทย์ความสงสัยของหลายคนที่อยากจะรู้สำหรับดาราที่เป็นข่าวว่าสั่งซื้อไซยาไนด์เซตเดียวกันกับนั่นของแอมไซยาไนด์นะคะจนเฉลยแล้วแหละค่ะว่าคนคนนั้นคือสาวไอซ์ ปรีชญาค่ะซึ่งแตกประเด็นออกมาจากแอมโดยทางด้านของสาวไอซ์และคุณแม่ได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงเรื่องนี้เคลียร์ในทุกปัญหาอย่างชัดโดยเรื่องราวนี้ค่ะมันเกิดอะไรขึ้นก็เป็นคำถามจากนั้นพิธีกรเนี่ยถามทางด้านสาวไอซ์นะคะเธอก็บอกว่าไอซ์นั่งดูข่าวกับแฟนก็เห็นในข่าวว่าไซยาไนด์มันเป็นสารอันตรายเลยมีการสั่งมาจัดร้ายจัดสัตว์ร้ายที่เข้ามาในบ้านแฟนหนูก็บอกว่าที่ต่างประเทศไม่สามารถซื้อได้นะเป็นสารอันตรายเขาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์มันถูกกฎหมายแน่นอนบุคคลธรรมดาไม่สามารถสั่งได้หนูก็บอกว่านี่ไทยแลนด์หนูว่าสั่งได้ยูเห็นไหมว่ามันมีข่าวออกมาแสดงว่าเขาสั่งได้แฟนหนูไม่เชื่อบอกไม่จริงมันน่าจะกวาดไปคือหมดแล้วนะไม่น่าจะมีขายออนไลน์หนูก็เลย search Google คำว่าไซยาไนด์มันก็ขึ้นมาหมดเลยในเว็บ สาวไอซ์ยังเปิดเผยนะคะว่าสั่งไปเรียบร้อยแล้วก็ไม่คิดหรอกว่าเราจะได้ก็เป็นคนธรรมดาอีกอย่างข่าวก็มีออกก็คิดว่าไม่น่าจะสั่งได้หรอกแต่ด้วยความที่เราอาจจะพลาดหรือรู้เท่าไม่ถึงการเธอก็เลยเป็นกรณีตัวอย่างค่ะซึ่งจากเรื่องนี้เจ้าตัวบอกว่า เมื่อพัสดุมาถึงเนี่ยหนูก็ไม่คิดเลยด้วยซ้ำว่าหนูนั้นจะสั่งได้เราคิดว่าเราเนี่ยโดนหลอกแล้วก็มีพัสดุส่งหน้าบ้านแม่บ้านเป็นคนแกะค่ะเขาก็ตั้งไว้ที่โต๊ะกับข้าวเราเห็นของก็ตกใจนะขวดมันเหมือนกับในข่าวเหมือนกันเป๊ะเลยไม่กล้าจะแกะหรือทำอะไรให้กับมันเพราะว่าใจนึงคิดว่ามันไม่ได้แน่ๆแต่พอได้มาจริงๆหนูก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรทำยังไงกับมันก็เลยเก็บไว้แล้วก็บอกคุณแม่ว่ามันสั่งได้นะแม่เราควรทำยังไงดีเราก็เก็บมันไว้แหละเราไม่ได้แกะไม่ได้ใช้อะไรโดยเหตุผลในครั้งนี้นะคะทางด้านแม่บังออนเองเป็นคนเปิดเผยค่ะว่าคือบ้านเราเนี่ยอยู่นานหลังบ้านก็มีริมสุดติดกำแพงมีคลองข้างๆวันหนึ่งก็มีโครงการหนึ่งเข้ามาเขาเข้ามาตอกเสาเข็มบ้านเราก็ทรุดแล้วมันก็คงจะเกิดโพรงอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นรอยร้าวจากการตอกเสาเข็มทางนิติเขาเองก็มาซ่อมรอยร้าวให้แม่เลยทุบด้านข้างทั้งหมดตัวเงินตัวทองแม่ก็ไม่เคยทราบมาก่อนว่ามันเป็นสัตว์สงวนทำอะไรมันไม่ได้มันก็เข้ามากินหมากินแมวบ้านเรา ตัวของสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้มันก็ขึ้นไปอยู่ตามหลังคาบ้าง ใต้ฝ้าบ้าง เราก็อยู่ด้วยกันด้วยความหวาดกลัว ที่สำคัญคือเราเจองูเหลือม มันขึ้นไปอยู่บนโต๊ะทานข้าว เราเจองูเห่าเข้ามาฉกหมาบ้านเราตาย แม่แก่แล้วตาก็ไม่เห็น มันก็สะดุ้งมาก แม่กลัวงูมาก ทุกวันนี้ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านด้วยความหวาดกลัว พอมันเกิดขึ้นก็มีข่าวเราซื้อจริง เราไปแสดงตัวที่สน.บางเขน แล้วก็นำไซยาไนด์ให้ตำรวจ ถ่ายรูปลงบันทึกประจำวันว่าเราไม่ได้ใช้นะ หนึ่งในนั้นคือเราไม่ทราบว่า คือมีสารไซยาไนด์และผิดกฎหมาย เราไม่มีความรู้เรื่องนี้ เราไม่รู้ว่าตัวเงินตัวทองเราไปฆ่าเขาไม่ได้ เพราะเป็นสัตว์สงวน ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ที่ทางด้านของแม่บังอรนั้นได้เปิดเผยค่ะ